มาตรการลดค่าครองชีพด้านพลังงานช่วยเหลือประชาชนกิจการขนาดเล็กมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เริ่มเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2565 เห็นชอบการปรับปรุงรายละเอียดมาตรการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาผลกระทบประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานในปัจจุบัน สำหรับการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก ค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์รับจ้างดังนี้ 1. ให้ส่วนลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ที่มียอดการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนเป็นเวลา4เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม พ.ศ. 2565 ซึ่งจะทำให้มาตรการมีความชัดเจนและช่วยเหลือแบบมุ่งเป้ามากขึ้น 2. ให้ส่วนลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินทั้งหมดสำหรับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่มีใบอนุญาตและจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกในรูปแบบรัฐร่วมจ่าย 50% ไม่เกิน50 บาทต่อคนต่อวัน และไม่เกิน250 บาทต่อคนต่อเดือน โดยกดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันและสแกนจ่ายเงินผ่าน QR Code ณ ปั๊มน้ำมันที่ร่วมโครงการ เริ่มเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 พร้อมยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับผู้ที่ได้รับเงินจากโครงการดังกล่าว ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นมาตรการลดค่าครองชีพด้านพลังงานช่วยเหลือประชาชนกิจการขนาดเล็กและมอเตอร์ไซค์รับจ้างของรัฐบาล สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ